<coughs> อะไรนะชื่อที่เขาไปหลอกลวงที่เขาไปหลอกลวงเอ่อยูทูบเบอร์ที่กกอกนะไอ้คนนั้นนะ ที่ที่เขาตั้งหน้าตั้งตาหลอกลวงยูทูบเบอร์ที่กกอก แล้วบางคนมีบางคน ออกมาพูดว่า โง่ มาหาว่ายูทูบเบอร์ที่กกอกโง่ ไม่ฉลาดอะไรเงี้ย ให้เขาหลอก คือผมบอกตรงๆนะ <coughs> ผมบอกตรงๆนะมัน คนที่เขามาทำดีด้วยอ่ะ คนที่เขาบอกว่ามาทำดีด้วยอ่ะ มันก็ คนเขาก็ให้ใจอ่ะใช่ไหม เหมือนอันเนี้ย เอ่อยูทูบเบอร์บ้านกกอกน่ะอย่างย่าหนิงอย่างอะไรใครแถวเนี้ยภาษาอังกฤษเขายังอ่านชื่อไม่ออกเลย อ่า เขายังอ่านชื่อคนที่เป็นภาษาอังกฤษยังไม่ออกเลย นะแต่ละคนแต่ละคนน่ะ แล้ว ก็เนี่ยกำลังเล่าเรื่องแพรวาอยู่เนี่ย เออก็จะเล่าให้มันยาวๆหน่อยเดี๋ยวไม่ได้คลิป <laughs> ฟังฟังอันนี้เล่าแล้วอันนี้เล่าแล้วนะเออ แล้วก็อันนี้ใช่ไหมพอเขาไปหลอกย่าหนิงใช่ไหมหลอกย่าหนิงหลอกแมงทับพลู หลอก ย่าหนิงหลอกแมงทับพลู รู้สึกจะหลอกบ่าวนกด้วยใช่ไหม หลอกใช่ไหมเออไปหลอกเขา เอ่อแต่แมงทับพลูเนี่ยน่าน่าจะโดนมานานแล้วคุยกันมาคุยกับแมงทับพลูมานานแล้ว แล้วเห็นบอกว่าวันที่วันที่บอกว่ารถรถคว่ำอ่ะ วันที่บอกว่ารถคว่ำโทรมาร้องห่มร้องไห้ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วเออโทรมาหาแมงทับพลู ร้องห่มร้องไห้ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว โอ้ยคนเราเนาะ เป็นไปได้ขนาดนั้นเลยนะ แล้ว เกือบเกือบจะเสียเงินเสียทองกันอีกนะ เกือบจะเสียเงินเสียทองกันอีกนะตอนแรกก็คิดว่า อ่าเห็นไหมล่ะพี่ปอน คือคือคนเราอ่ะ พวกเราพวกเราเอางี้นะพวกเราชาวยูทูบเบอร์นะไม่ว่าจะเป็นทั้งในกกอกทั้งนอกกกอกถ้ามาคุยกับเราดีอ่ะใช่ไหมเราก็ให้ใจเขาให้ใจเรามาเราก็ให้ใจเขาไปใช่ป่ะ แต่ว่าที่คิดที่จะมาใครจะไปรู้แล้วว่าจะมาหลอกมาลวงมาเอาเงินเอาทองกันหรืออะไรอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งยูทูบเบอร์ก็ไม่ใช่จะมีเงินมีทองอะไรก็เยอะ ฮะ จะมีเงินมีทองอะไรที่ไหนเยอะแล้วแต่ละคน เมทัพภูอย่างเงี้ยมันจะไปได้อะไรเยอะแยะล่ะ ใช่ไหมย่าหนิงอย่างเงี้ยจะไปเอาเงินที่ไหนมาเยอะแยะ ใช่ไหมครับ แล้ว แล้วมาหลอกเขาอย่างเงี้ย แต่ว่าย่าหนิงเนี่ย ก็คือสไตล์การหลอกมันจะเหมือนคนชื่อต้นข้าวอ่ะ แต่แล้วมันไม่ใช่นะก็คือทุกคนฟันธงว่ามันคือต้นข้าว แล้วก็มันมีคนเอาไปตั้งข้อสังเกตว่าเออต้นข้าวหรือแพรวาอะไรเงี้ยทำไมพวกคุณไม่ไม่ไม่เข็ดกันอะไรเงี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันมันจะไปเข็ดอะไรมันไม่ได้หรอกเพราะว่าเขามาทำดีด้วยเราก็ดีกับเขาเท่านั้นเอง คือ เดี๋ยวนี้มันไม่ได้หลอกเฉพาะเป็นตัวหนังสือแล้วนะ มันไม่หลอกเป็นตัวหนังสือแล้วนะ อย่างต้นข้าวเนี่ยมันเอาแต่เสียงนะ ต้นข้าวนี้มันโทรหา มันโทรคุยกับแต่ละคนคุยกับ เอ่อ ใครนะ คุยกับทาง เสือ คุยกับผม คุยครูตี คุยกับ เอ่อ แอนแอนแฟมิลี่นะคุยกับ ทุกคนน่ะ ไอ้นี่มันเอามันเอาเอาภาพคนอื่นมา มันเอาภาพคนอื่นมา แต่ว่าใช้เสียงของมันเองซึ่งเสียงกับหน้ามันไม่เข้ากันถ้าคนที่จับจุดสังเกตได้นะก็จะรู้ว่าเสียงของไอ้ต้นข้าวกับหน้าของไอ้ต้นข้าวที่มันเอามาโชว์นะ มันไม่ใช่ เออแต่ของผมเนี่ย แต่ของผมเออเออที่ผมที่ผมไปได้ไปได้เจ้าของเจ้าของรูปตัวจริงมา เพราะว่า มันมันมันเด้งมาในในในหน้าไลน์ผมเลยเอ้าไอ้นี่มันต้นข้าวนี่หว่า พอกดเข้าไปดูเอ้าไม่ใช่เว้ย เออมันชื่อ เจ้าของเขาเจ้าของตัวจริงเขา ของอีกชื่อหนึ่งชื่อพัน แต่ไอคนที่มาหลอกนะตอนนี้มันเอารูปมันเอาตัวจริง โชว์เลยแต่ปิดหน้ากาก ผมมั่นใจว่ามันตัวจริงด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นคนใต้ แล้วก็พูดคำพูดก็ออกทองแดงคำพูดก็ออกทองแดง และอายุก็น่าจะประมาณห้าสิบบวกแล้ว นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเหี่ยวแล้ว คนที่อายุมากไอ้ตรงนี้จะเริ่มเหี่ยว โดนลูกหลงเหมือนกันถูกต้องครับ <laughs> ข้าวฟ่าง <laughs> แต่ไม่โดนเยอะโดนไปยี่สิบบาท <laughs> มันนัสนั้นอย่าไปอู้ถึง คือ ไอ้คนเนี้ยแพรวาเนี่ย มันน่าจะเป็นคนใต้ เพราะว่า นายแม่ใช่ไหมที่จ่ายเอ็มอัดเสียงไว้ ก็คือคนใต้ เออ และแพรวา ที่ ส่งคลิปวิดีโอให้กับ เอ่อ ให้กับแทภูก็คือสำเนียงก็ทองแดง วันนั้นผมบุกไปพิสูจน์เลยเพราะว่าผมเนี่ย เขาแต่ละคนบอกว่าคือคนเดียวกับต้นข้าว <laughs> อย่าเล่อย่าแซว ทุกทุกคนบอกว่าคือคนเดียวกับต้นข้าวเสือก็บอกว่าคือคนเดียวกับต้นข้าว ทุกคนบอกว่าคนเดียวต้นข้าวหมดผมบอกว่าผมอ่ะจำเสียงต้นข้าวเข้าอยู่ในสมองผมเลยเออเพราะว่าผมฟังแม่งคุยกันอยู่ทุกวันเลย ผมไม่ได้คุยนะผมฟัง ฟังมันคุยเออเสียงนั้นนะเป๊ะมาก คือไม่ต้องเห็นหน้าแค่ได้ยินเสียงผมก็รู้แล้วคือใครเอาแค่นี้แล้วกันนะแล้ว ผมก็เลยขอขอฟังขอดูขอดูเสียงขอดูขอฟังเสียงขอดูตัวกับ ที่แมงทับพลู แมงทับพลูก็ เอาหน้าอะไรเงี้ยขยันขยอไงบอกว่าแมงทับพลูบอกว่าเออบันทึกไว้อยู่เอาบอกขอดูหน่อยสิ เดี๋ยวจะฟันธงได้เลยว่าตัวจริงหรือตัวปลอมผมฟันธงได้เลย <laughs> หลงเสียงนั้น มันคุยพระเจ้าสาวพระเจ้าสามหำเลยไอ้พระเจ้าไอ้พระเจ้าเหาเลยนะรุ่นคุยรุ่นภาษาของมันรุ่นขุนรามคำแหงเลยนะเออต้องถามครูตีครูตีรู้ดี เอ่อ พอฟังเสียงแมงทับพลูผมฟันธงเลยว่าไม่ใช่ครับคนละเรื่องเลยคนละคน คนละคนแสดงว่านะครับ แก๊ง แก๊งแก๊งที่มาหลอกลวง คนที่กกอกเนี่ยมันเยอะมาก นะมันเยอะมากเลยนะ เออ มันเยอะมาก คนคนที่เข้ามากกอกเนี่ยคนที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี เนี่ยนะครับ ทั้งคนดี และคนเลว เยอะมากเลย ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นน้ำเน่าเงาจันทร์อีกชื่อหนึ่งเกมชีวิตขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ เออ ก็งี้แหละคือใครมาคิดจะมาทำดีกับเราถ้ายังไม่เห็นตัวจริงเอ่อที่จะมาบอกรักบอกหาเงินบอกว่าจะไอ้นั่นเงิน ถ้าโอนให้เราโอเคนะแต่ให้เราโอนออกไปนี่อย่าเลยแค่นี้ก็พอ <laughs> ออกให้ก่อนนี่อย่าเลย เอ้ยเนาะ เห็นใครหน้าอีกคนหนึ่งน่ะ มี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 ยูทูบเบอร์หรือว่าใคร สักคนหนึ่งแหละอยู่ที่กกอกนะแต่เราจำไม่ได้ ชื่ออะไรไม่รู้ ก็คือประมาณ เอฟ ซี บอกว่าให้ออกตังค์ให้ก่อนเนี่ยเขาบอกว่า ไม่มีตังค์ อืมที่จริงเขามีนะเขาบอกว่าไม่มีตังค์ ถ้าจะเอาก็ โอนมาเดี๋ยวเขาซื้อให้อะไรเงี้ย เออมันก็นั่นนะแต่ถ้าเกิดเป็น เอฟ ซี ที่เรา เอ่อสนิทสนมรู้จักกันมาตั้งนานเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าง เอ่อ พี่นิด พี่นิดพี่บุตรอย่างเงี้ยโอเคเลย อันนี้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 เราเออถ้าเรามีตังค์อยู่บอกเอ้ยเอาอันนี้ให้หน่อยอย่างพี่พรอย่างเงี้ยเออนี่แหละพี่พรพี่นิดพี่บุตรอย่างเงี้ย เงี้ย คือ คือคือ อันนี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดบอกว่าเอออยากได้อยากกินขนมมาเนี่ยซื้อให้หน่อยดิเอออย่างเงี้ยพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอนเข้าไปพี่ไม่สะดวกเอออย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอาให้ได้เลยไม่ลืมนะฮะ ผมยืมหน่อยเอาเท่าไหร่ครับ บาทหนึ่งใช่ไหม เฟิร์สเฟิร์สสวัสดีครับ แต่ว่าถ้าเป็นประเภทอย่างเนี้ยอย่าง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 แพรวาอย่างเงี้ยเออ ช่องเสือพาไป ช่องเสือพาไปก็เขาคิดว่าเป็นต้นข้าวไง วันนั้นผมก็เลยบอกเสือว่าเดี๋ยวขอพิสูจน์เอง คือขอพิสูจน์เองเลยว่ามันคือต้นข้าวจริงไหมคือคนเดียวกันเปล่าอะไรเงี้ย เออ ก็เลยก็เลยพิสูจน์ ก็เลยพิสูจน์แล้ว ที่เขาอ่ะเขาอย่างนี้เขาไปหลอกย่าหนิงอ่ะ เอ่อ ให้ย่าหนิงออกเงินให้เขาไปก่อนแล้วเขาบอกว่าเขาโอนเงินมาให้ย่าหนิงเออ แล้ว แล้วก็เอาสลิปส่งมาให้ย่าหนิง แต่ย่าหนิงบอกว่าเอาทำไมมันมันมีสลิปแต่ทำไมไม่มีมีเงินเข้าวะ <laughs> โอ้ยพี่อยากกินทุกอย่างเลยจ้าค่อยไปลุยจ้าโอเค อันดับแรกเลยกบทอดนะพี่พรนะ <laughs> คือ เขาบอกว่าให้ย่าหนิงออกเงินไปให้เขาออกเงินออกเงินไปก่อน แล้วเขาบอกว่า เขาโอนเงินมาให้แล้วเออแต่ย่าหนิงไม่ออกไม่ย่าหนิงบอกว่าเอ้าทำไมมันมีสลิปแต่ทำไมไม่มีเงินเข้าวะเออแต่ย่าหนิงก็ยังโอเคนะยังสะกิดใจนะเออยังยังยังสะอิดใจเออ ว่า ให้ให้ออกเงินไปก่อน เออย่าหนิงก็ยังโอเคอยู่ก็โอเคเออก็รอดไปนะฮะ อ่า